สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 นะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา สองทุ่ม51 ณ เวลานี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนอื่นนะผมคงต้องขอเท้าความก่อนอย่างนี้ น้องผมเนี่ย ผ่าตัดนะครับ ไส้ติ่งแตกนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังเนาะ แล้วก็ผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ อยู่แถวๆสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงพระนั่งเกล้านะครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะ ทีนี้เนี่ย น้องผมเนี่ยผ่าตัดได้ประมาณ 2 วันนะครับ แผลก็ยังเจ็บ แผลยังเจ็บอะนะครับ หลังจาก นั้นประมาณ ไม่ถึง 10-20 นาทีก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น นะครับ เดิมทีเนี่ยผมก็ได้เข้าไปเยี่ยมน้องผมนะครับ น้องที่ชื่อว่าชัยโยนะครับ ไปดูคลิปได้เดี๋ยวผมแปะขึ้นไว้ให้นะครับ คลิปนั้นแหละ อันนั้นแหละคือน้องชายผม นะครับ ทีนี้ ระหว่างที่ผมไปเยี่ยมน้องผม มันมีเวลาแค่ เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ ก็มีเวลา1ชั่วโมงในการเยี่ยมเนาะ โอเคก็ เยี่ยมเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยออกมาจากห้อง เพราะว่าพยาบาลเขาไม่ให้เยี่ยม ออกมาจากห้องปุ๊บ ผมก็เลยนั่งอยู่ ยังไม่ได้ลงนะ แล้วก็ ตึกที่ผมอยู่เนี่ย มันอยู่ที่ชั้น6 อยู่ชั้น6ทุกคน ซึ่งมันก็สูงพอสมควร ชั้น6 ผมก็โอเคมานั่งคุยโทรศัพท์ในโซฟานะ ตรงที่เขาแบบให้แบบญาติมานั่งแบบ พักระหว่างแบบรอเข้าไปพบผู้ป่วยอะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้น ก็คุยโทรศัพท์กับแม่ แล้วก็ใส่ หูฟังนะครับ ใส่หูฟังแบบนี้ ผมก็ใส่ไปแบบนี้ นะครับ ผมก็คุยโทรศัพท์ ผมออกจากห้องเยี่ยมประมาณ บ่ายโมง ประมาณ10นาที บ่ายโมง10นาที นะ บ่ายโมง10นาที ทีนี้ผมก็เลยโทรหาแม่ผมก็คุยวิดีโอคอลแล้วก็คุยกับแม่ผม ก็ประมาณ สักพักหนึ่งอ่ะ ก็น่าจะประมาณสัก10กว่านาทีหรือ20นาทีประมาณนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้เป๊ะๆนะครับ แต่เวลาที่แบบแผ่นดินไหวเนี่ยมันบ่ายโมง25นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยนั่งก็นั่งคือแบบรู้สึกว่าตัวเองเวียนหัวแล้วก็ปวดหัว เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มัน เหมือนอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ยนั่งไม่แบบตรงหรืออะไรตัวเอียง เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอ ผมก็เลยไม่ใช่ละ ผมก็เลยทำเนี่ยตายเนี่ย แบบทำให้ตัวเองแบบตื่นตัว ทีเนี้ยผมก็มองขอบกระจกหน้าต่างอะไรประมาณเนี้ยมองว่าเอาอันนี้เป็นบรรทัดฐานว่าเราหัวเราเอียงไหมหรือว่ามันเอียงอะประมาณนั้นนะทุกคน ผมก็รู้ ไม่ใช่แล้ว แล้วก็มันจะมีโต๊ะอีกอันนึงอ่ะสำหรับวางหน้าโซฟานะทุกคน เอาไว้แบบวางแก้วน้ำอ่ะ มันจะมีขวดแอลกอฮอล์สักขวดหนึ่ง ประมาณนี้เลย แต่เล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ แล้วก็มันจะมีน้ำอ่ะ ผมก็มองไป แต่ก็คุยกับแม่อยู่ ก็มองไป รู้สึกมันเคลื่อนตัวน้ำมันแบบกระเพื่อมอ่ะทุกคน มัน เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ผมก็เริ่มเอะใจแล้ว อันนี้มันตึกเริ่มสั่นแล้ว <coughs> ก็มองออกไปข้างนอกไม่ใช่ แต่ว่าข้างหลังผมเนี่ย มันเป็นกระจก มันเป็นแบบเหมือนกระจกเปิดออกไปได้ทุกคน มันเป็นเหมือนกระจกเปิดออกได้ แล้วก็ ยืนขึ้นแล้วก็เอื้อมส่องออกไป ก็จะเป็นถนนน่ะ ก็จะเป็นถนนหน้าโรงพยาบาลน่ะ ผมก็เลยส่องออกไป เฮ้ย สายไฟอ่ะมัน เริ่มอย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยไม่ใช่แล้ว แผ่นดินไหวแน่ๆยังไงก็แผ่นดินไหวผมก็ไม่ได้วางจากแม่เลยอ่ะ ก็ถอดหูฟังออกแล้วก็ยัดใส่กระเป๋า โทรศัพท์ก็ยัดใส่กระเป๋า ผมก็วิ่งไปหาน้องผม วิ่งไปหาน้องผม แล้วก็พยาบาลเขาก็วิ่งออกมาแบบเหมือนประมาณว่าอะไรอ่ะ สักพักหนึ่งปัง เสียงไอเสียงของตึกอ่ะมันลั่น แล้วก็ผมเห็นรอยร้าว เดี๋ยว เอาไว้คลิปหน้าที่ผมเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับน้องผมว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะ แต่จริงๆอ่ะน้องผมอ่ะเกือบมันตาย เพราะว่าไส้ติ่งมันแตกเรียบร้อย แต่รอห้องผ่าตัดอ่ะ คือหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ได้ผ่า พรุ่งนี้ยังไงก็ติด เชื้อแบบในกระแสเลือดอะตายนะครับ โอเค โอ้กลับมา ทีนี้เนี่ยผมก็วิ่งไปหาน้องผม หมอเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งออกมา ข้างในนะหมอที่เขาดูแลเขาก็งงว่าเป็นอะไร ผมก็เลยโย่ลุกลุกลุกแผ่นดินไหว ผมก็เรียกอย่างเงี้ยหมอเขาก็คงรู้แหละว่าเฮ้ยมันแผ่นดินไหวจริงๆนะอันนี้เนี่ยมันเริ่มอย่างนี้แหละผมก็วิ่งไปหาน้องผมมันก็ไกลพอสมควรนะ วิ่งไปลุกโย่ลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุก ให้มันลุกอ่ะเจ็บก็ยังไงมึงก็ต้องลุกอ่ะ หรือมึงจะตายที่ใต้ซากตึกอ่ะอันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่เหตุเกิดวันนี้คือแบบ คือเราไม่เคยเจอนะบอกตรงๆเลยผมเองก็ไม่เคยเจอดีแต่ว่า สังเกต เป็นสังเกต ผมก็วิ่งไปหาน้องผมลุกลุกลุกผมก็ถอดสายน้ำเกลือถอดอะไรสายแบบ ฉี่นะทุกคนถุงฉี่ถุงอะไรอ่ะมันไม่มีเอาจริงมันไม่ได้มีเวลาถ่ายจะไปจับโทรศัพท์แล้วก็จะ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ คือวินาทีนั้นก็คือรีบออกจากตึกไปหาที่โล่งๆอยู่ให้ปลอดภัยมากที่สุดเร็วที่สุด เท่าไหร่ยิ่งดี ผมก็วิ่งไปก็ดูน้องแล้วมันก็วิ่งแบบ ไอเนี้ยนะ จากที่ห้องอยู่อ่ะแล้วก็มาหาหน้าลิฟต์แล้วก็จะมีทางหนีไฟอ่ะ ก็ไกลนิดนึงผมดูสภาพน้องนั้นมันน่าจะไม่ไหวยังไงมันก็ไม่ไหวแน่นอน เอาขึ้นหลัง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 เดี๋ยวนี้ ผมก็นั่งก้มลงนั่งก้มลงแล้วก็ให้น้องขึ้นคล่อมข้างหลังขึ้น ยังไงอ่ะนึกภาพออกไหมทุกคนเวลาเราไปคล่อมขึ้นหลัง เราก็ ผ่าตัดอยู่ตรงเนี้ย ไส้ติ่งอ่ะนึกออกไหมไอ้ตรงพุงเราเนี่ยข้างๆไอ้นี่เราอ่ะ ยังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วยังไงอดทนเร็วๆเร็วๆเร็วผมก็ เอาแขนขึ้นมาพาดตรงนี้ผมก็ จับตรงราวบันไดอ่ะ ขาหนึ่งก็ ให้เอาขาน้องผมนะไขว้ขึ้นมาแล้วก็จับมือข้างล่างก็หิ้วถุงมือไอ้ที่จับนี่ก็หิ้วถุงฉี่แล้วก็ถุงเสลดอ่ะ นะครับแล้วก็ ถุงน้ำเกลือ ก็หิ้วอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ต่ำเลือดก็ย้อนไหลย้อนอ่ะนะในสายน้ำเกลือมันไหลย้อนจากแขนน้องผมอ่ะ มือฝั่งนี้ผมก็จับราวเหล็กแล้วก็เดินลงคือวิ่งลงอ่ะ คือเราไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ย เป็นวินาทีที่ผมแบบ ไม่รู้อ่ะ เคราะห์ซ้ำกรรมซวยจริงๆน้องผมอ่ะ นะครับคือ ผ่านแบบเฉียดตายมาแล้วแต่ก็ยังจะเฉียดตายอีก นะครับณวันที่28วันนี้เนี่ย เพิ่งผ่าตัดไป2วันนะครับแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ออกวันไหน อาการ ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ปลอดภัยที่แบบผ่าตัดทันนะ ก็แบบ คือวิ่งวิ่งออกมาก็อยู่ห่างจากตึกก็ไม่ไกลอะก็อยู่ข้างนอกแล้วก็ดูสถานการณ์ก่อนถ้าเกิดว่ามันยังสั่นต่ออะเราก็ต้องรีบออกแต่ดีอีกอย่างหนึ่งตึกที่ผมอยู่อาคารที่ผมอยู่อะนะถ้าใครแบบหลายๆคนไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอะจะเห็นตึกแรกเลยอะที่ติดอยู่กับถนนอะอันนั้นมันจะเป็นตึกใหม่ มันจะเป็นตึกใหม่ นะครับ มันจะเป็นตึกใหม่ ทีนี้วิ่งวิ่งลงมา มาถึงชั้นล่างแล้วก็ผมก็วางน้องแล้วก็ค่อยๆแบบ พาน้องเดินออกคือขาผมมันก้าวไม่ไปแล้วทุกคน คือขาผมแบบโอ้ย คือตอนนั้นนึกในใจเลยนะ คือในลิฟต์เนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ห้ามเข้าไปในลิฟต์เด็ดขาดอันตรายมาก แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ในอาคารนะไม่ได้คือวิ่งลงไปไม่ได้ หาที่หลบ อาจจะมุดเข้าไปใต้โต๊ะนะครับห้ามยืน เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปล้มกระทบนู่นกระทบนี่นะครับถ้าเกิดว่ามีสิ่งกำบังหรือว่าโต๊ะที่มันแบบหนาๆให้เรามุดเข้าไปข้างล่างแล้วก็แบบคือให้มันแบบมีอะไรกำบังที่มันจะหล่นใส่หัวเราอะ คือผม คือมันสะเทือนใจกว่านั้นก็คือ ภาพที่เราเห็นน่ะ คนที่พอแบบจะเดินได้อ่ะเขาก็แบบแบบกระเสือกกระสนแล้วคนที่เขาไม่มีญาติอ่ะดีวันนั้นเนี่ยวันนั้นดีวันนี้ที่ผมแบบปกติผมจะเยี่ยมน้องเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ ผมก็ลงมาไปข้างล่างแล้วก็ออกไปข้างนอกไปหานั่งอยู่แถววัดหรือไปนั่งอยู่คือ ไปนั่งให้มันสบายๆตัวเองอะเพราะว่าเวลาที่เขาให้เยี่ยมก็คือตามเวลาทุกคน นั่นแหละแล้วก็ช่วง6 โมงถึง1 ทุ่มอะจะมาเยี่ยมได้อีกทีหนึ่ง นะครับทีนี้ ผมก็เลยมานั่งโอ้โห แล้วคนที่เขาเพิ่งผ่าตัดคนที่เขาที่ไปไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันกับน้องผมเนี่ย และเขาก็ไม่ได้มีญาติอะถ้าเกิดว่ามีญาติเขาจะเอาไปยังไงผมนึกไม่ออกอะบางคนนอนติดเตียงลุกไม่ได้ด้วยซ้ำ นะครับมันเป็นภาพที่แบบโอ้โหเกิดมาผมก็ยังไม่เคยเห็น นะครับมันเป็นภาพที่ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนลาวคนเดียวเลยมั้งที่เห็นสถานการณ์อยู่ใน โรงพยาบาลน่ะ นึกออกไหมและเป็นหนึ่ง คนที่แบบ ประสบเหตุอยู่ในนั้นจริงๆก็คือผมมีน้องผม ที่ผ่าตัดอยู่ในนั้นน่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนแรกแล้วแหละนะครับที่แบบประสบพบเจออะไรแบบนี้ในแผ่นดินไหวในประเทศไทยอ่ะแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลนะ นั่นแหละก็คือเข็นน้องออกมาหน้าโรงพยาบาล ทีนี้ทุกคน ไม่รู้คนมาจากไหนจากห้องผ่าตัดโอ้โหคน มุงออกมาหาที่โล่งๆแต่ทีนี้มันไม่มีที่โล่งแถวๆนั้นน่ะก็ต้องอยู่แบบใกล้ๆกับตึกถ้าเกิดว่ามันสั่นไหวแรงกว่านี้ก็ต้องออกถนนน่ะ นะครับรถก็ติดเสียงแบบวีวอวีวออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง บางเคสคือมันชุลมุนกันทั้งหมดย้อนไปดูในคลิปที่ผมลง4นาทีเมื่อกี้เองทุกคนนะครับหมายถึงว่าคลิปความยาว4นาทีอ่ะ อันนั้นยังไม่ชุลมุนนะ ชุลมุนอ่ะชุลมุนไปก่อนแล้ว นะครับ คือภาพที่แบบคนขึ้นคร่อมอยู่ในเตียงคนป่วยอ่ะแล้วก็เข็นไปด้วยแล้วก็คนปั๊มหัวใจทุกคน มันเป็นภาพอะไรที่มันสะเทือนใจมากๆแล้วก็มีเด็กกำลังคลอดด้วยคนกำลังแบบ คือต้องนึกภาพตามว่าในห้องในโรงพยาบาลอย่างใหญ่อะโรงพยาบาลใหญ่ๆอะ มันต้องมีหลายๆเคสเลยทุกคนบางคนก็อุบัติเหตุมาผ่าตัดแล้วก็มี คลอดลูกนู่นนี่นั่นนะ ดีอย่างหนึ่งคือน้องผมอ่ะมันผ่าตัดก่อน2วันที่แล้วถ้าเกิดว่ามันมาผ่าตัดตอน ช่วงเนี้ย แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย โอ้ผมนึกภาพไม่ออกอะทุกคน นะครับ โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับก็เรื่องมันยาวเนาะเดี๋ยวผมจะมาเล่าอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับทุกคนแล้วก็ทีนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วผมก็จะเดินทางไปเยี่ยมน้องผมอีกผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่ารถสาธารณะใช้ไม่ได้เลยรถไฟฟ้าเนี่ยต้องเรียกแก๊ปนั่งแท็กซี่รถก็ติด ทีนี้ณตอนนี้คนก็ยังไม่ได้กลับถึงบ้านตอนผมกลับเนี่ยผมก็นั่งเรียกแก๊ปมอไซค์มาทุกคนจากนนทบุรีมาถึงนี่ นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าไม่ได้วิ่งปิดหมดโอเคทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ